สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านบุหงา Channel นะคะ สวัสดีจากออสเตรเลีย หวังว่าทุกท่านทั่วโลกมีแต่ความสุข เจอกันในคลิปนี้บุหงาจะพาพี่น้องมาทำอะไร มาดูทุเรียนก่อนค่ะ น่ากินมากเลย ใครชอบทุเรียนนะคะ ดอกบัวก็สวยนะคะ ครั้งแรกที่เจอดอกบัวในตลาดสปริงเวลนะคะ มาค่ะพี่น้องคะวันนี้นึกอยาก ก่อนจะไปรับลูกสาวแวะมาตลาดก่อนค่ะ เพราะว่าที่โรงเรียนกับตลาดนี้อยู่ใกล้ๆกันนะคะ อย่างแรกก็มาดูหอยกันก่อนค่ะ หอยคางแล้วก็หอยแครงนะคะ วันนี้นึกอยากกินหอยก็เลยมาค่ะ มาโซนอาหารทะเลนะคะ พี่น้องจ๋ามาดูปลา ต่อมาปลาแซลมอนนะคะ มีปลาแซลมอนแล้วก็ปลาอะไรต่อมีอะไรให้เลือกนะคะ ถัดจากปลาแซลมอนก็จะเป็นจะพวกกุ้งนะคะ กุ้งลายเสือนี้รสชาติกลมกล่อมหวานมันหนุบหนิบหนุบหนิบนะคะ มีทั้งที่สุกแล้วแล้วก็ซื้อไปทำกินเองทั้งที่ดิบนะคะ พี่น้องจ๋าเลือกต่อมาก็จะเป็นพวก ปูนะคะ ปูที่เขาแกะกระดองออกไปแล้วก็ขายเฉพาะช่วงล่างของมันนะคะ ถัดจากปูมาก็จะเป็นกุ้งมังกรขายแบบผ่าครึ่งหนึ่งขายเป็น1ชิ้นต่อ 18 ดอลลาร์ออสเตรเลีย แล้วก็ปลาหมึกนะคะ หลังจากปลาหมึกก็จะเป็นปลาหมึกตัวเล็กนะคะ ปลาหมึกยาว โซนนี้ก็จะเป็นปลาค่ะ มีปูดำด้วยนะคะ ปูดำด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า นี่ก็คือปลาต่างๆนะคะ ส่วนบุหงามาซื้ออะไร ซื้อหอยหวานนู้นอยู่ติดๆกับหอยแมลงภู่ข้างในมองเข้าไปอีกนะคะ พี่น้องจ๋า ปลาสดๆกันเลยค่ะ ปลาตัวใหญ่เอามาชำแหละ แล้วก็แบ่งขายกันค่ะ พี่น้องจ๋า ตื่นเต้นมากค่ะ ตรงข้ามร้านปลาอาหารทะเลก็จะเป็นพวกผักนะคะ แล้วก็ร้านต่อมาติดกับร้านอาหารทะเล ติดกับร้าน ทะเลก็จะเป็นเนื้อหมูค่ะ พี่น้องจ๋า ขายกันสดๆนะคะ มีเลือด มีเครื่องใน มีทุกสิ่งทุกอย่างให้กินเลยนะคะ พี่น้องจ๋าที่นี่นะคะ ดูสิคะนั่นเลือดสดๆเลยค่ะ ไส้หมู ลิ้นหมู อะไรต่างๆนะคะ มีผักให้เลือกเลยค่ะ พี่น้องจ๋า ผักคะน้าต้นหอมนะคะ คนมาช้อปปิ้งกันเยอะแยะค่ะ แต่ตอนนี้ใกล้จะถึงเวลาของลูกเลิกเรียนแล้วบ่าย 3กว่านะคะ คนก็เริ่มทยอยกลับบ้านไปทำหน้าที่เป็นแม่เป็น ลูกกันนะคะ มีพีชค่ะ มีลูกพลัม สีสันของผลไม้ก็สวยงามนะคะ เรียงมีองุ่นด้วย มีกล้วย กล้วยไม่ค่อยจะสวยนะคะ พี่น้องจ๋า อันนี้ก็น้อยนาค่ะ กล้วยน้ำว้า นี่มะพร้าว มะม่วงก็มีหลากหลายพันธุ์นะคะ มีสับปะรดด้วย อันนี้ก็เป็นกะหล่ำนะคะ พวกตระกูลเดียวกันบรอกโคลีนะคะ ตอนนี้คือเลหลังนะคะพี่น้องค่ะ
โชคดีมากเลยวันนี้มาเจอดอกบัวสดๆค่ะพี่น้องร้อยวันพันปีไม่เคยมีดอกบัว ชาวเวียดนามเขาไปเอามาจากไหนก็ไม่รู้ ขายดอกละ7 ดอลลาร์ออสเตรเลียค่ะพี่น้องค่ะ7 ดอลลาร์ตีเป็นเงินไทยเท่าไหร่เนาะ เอาสีชมพู
หลังจากที่บุหงาเลือกดอกบัวได้ 3 ดอกต่อ 20 ดอลลาร์ออสเตรเลียนะคะ ปกติเขาขายดอกละ 7 เหรียญนะคะ แต่ว่าขอซื้อเขา3 ต่อ 20 เขาก็ขายให้นะคะ ก็เลยเอามา 3 ดอกสีชมพูค่ะ ที่นี่แตงโมขายเป็นกิโลนะคะ กิโลละ 1.99 ตีไปซะ 2 ดอลลาร์ออสเตรเลียนี่คือโซนผักนะคะ สีสันของผักกับผลไม้นี่สวยจริงๆค่ะ และที่นี่ก็คือน่าสนใจมากนะคะ โซนเนี้ย สีสวยนั่นคือพริกนั่นเองค่ะ บักพริก บักพริก บักพริกเด้อจ้า สีสวยนะคะ พี่น้องจ๋า ดูสิคะนั่น พริกเขียวเอามาตำเป็นกับทำน้ำพริกเนาะ อันนี้การตกแต่งเทศกาลตรุษจีนยังอยู่เลยนะคะ โคมไฟเขาก็ยังไม่ได้เก็บไปนะคะ ยังหลงเหลืออยู่นะคะ ควันหลงยังหลงอยู่นะคะ ช่วงเทศกาลตรุษจีนเต็มเลยนะคะ พี่น้องจ๋า เพราะแถวนี้มีแต่คนเอเชียค่ะ ถ้าฝรั่งมาเที่ยวก็จะรู้สึกว่าไปเมืองเอเชียอีกโซนหนึ่งเนาะ อันนี้เก้าอี้นวดไฟฟ้า แล้วก็ร้านนี้ก็จะเป็นร้านเกาหลีหรือว่าร้านคนญี่ปุ่นไม่รู้นะ ขายของกระจุกกระจิกน่ารักน่ารักสไตล์ของเขานะคะ มะม่วงค่ะ มะนาวนะคะ พี่น้องจ๋า ใครชอบแบบไหนอะไรยังไง มีหลากหลายพันธุ์ให้เลือกเลยนะคะ มีขนุนด้วย มีขนุนด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า ขนุนนี่แพงนะคะ ที่นี่นะคะ ผ่าครึ่งหนึ่ง อันนี้พุทราใส่เป็นกล่องเรียบร้อยนะคะ ลำไย มีแก้วมังกร มีมังคุดนะคะ ขอกราบขอบพระคุณทุกๆการรับชม จะเจอกันในคลิปวิดีโอต่อไปจูกะและสวัสดีค่ะ